หลวงตาเจ้าค่ะเมตตา ของของสะใภ้ค่ะหลวงตา
พอเข้าพรรษาก็ ประกาศว่าจะเผาวันที่เท่าไหร่วันที่ห้าเลย
วันที่ห้าครับ
เนาะ
วันที่ห้าครับ
ถึงได้อยู่ยุ่งยุ่ง ที่ห้าไป ที่ไหนอีก การเป็นการตายมันยุ่งของของอย่าง
ทางวัดนิมนต์หลวงตาบ่ายสองโมงครับไปรับผ้าป่าด้วยครับ นิมนต์หลวงตาบ่ายสองโมงครับ
ไม่รู้ พระว่าติดต่อว่าเราไม่อยู่
ครับ
เราก็บอกว่าถ้าชวนวันเรา ก็ค่อยบอกเราอีกก็บอกว่า ไม่บอกก็ไม่ไป เออวันที่ห้าเลย เขาฝึก เขาตา
วันที่ห้าครับ เวลาบ่ายสองโมงครับ
ฮะ
วันที่ห้า
เรา
ครับ
ทำไมเรา คือเขาจะบนไว้ ไหนก็ ไปกำชับกับพระไว้ใช่ชวนมาแล้วให้มาบอกเราอีก ไม่งั้นลืมหมดลืมหมดแล้วใช่ คือต้องเรียนเลย อะไรนักเรียน
ค่ะนักเรียนโรงเรียนราชินูทิศเจ้าค่ะ
เออรู้ว่าคนควร ปีนี้ไม่ค่อยเห็น เพิ่งมาเห็นตอนนี้ ทุกปีมี พวกนักเรียนราชินี
ห้าร้อยสองคน หนึ่งร้อยสองคน
อะไร
อ๋อหลวงหลวงตาเจ้าค่ะนักเรียนโรงเรียนราชินูทิศวันนี้มาทั้งหมดหนึ่งร้อยสองคนเจ้าค่ะ
เหรอ
มาทั้งหมด ครูสี่คนนักเรียนหนึ่งร้อยสองคนเจ้าค่ะ
ทุกปีเห็นว่าทุกปี
เจ้าค่ะ
เดี๋ยวนี้เพิ่งเพิ่งเห็นมาตอน
อ๋อมาอยู่เจ้าค่ะหลวงตา
ใส่บาตรใส่บาตรสองสามวันแล้วครับมาใส่บาตรทุกวันสองวัน
เออ ทุกปีเห็น เห็นเรื่องกันเข้าภาษา
เขามาอยู่ทีนี้เขาจะนั่งข้างหลังนะหลวงตาเพราะในศาลามันเต็มนะคะ
เหรอ
ค่ะเขาจะนั่งอยู่ข้างหลัง
เออเอายอมรับยอมรับ
เจ้าค่ะ
เออ เออ แต่หลวง
ตาเจ้าค่ะคณะเขามาจากออสเตรเลียเจ้าค่ะแล้วก็ฝากมาทำบุญ เงินออสเตรเลียอีกสามร้อยเหรียญเจ้าค่ะ มีปัจจัยอีกนะคะ
เออเออเออ
คณะนี้นะคะ
เราก็ไม่สบาย ระยะนี้ไม่สบายเลย ไม่เป็นอะไรก็ไม่รู้ เดินโซซัสโซเซจะล้ม เดินเป็นธรรมดาคุณกุฏิจะล้ม แล้วไม่ดี
ผ้าป่าคุณนิดนำมาครับ มีผ้าป่าสองกอง มีกองหนึ่งหนึ่งได้ห้าพันอีกกองหนึ่งได้เจ็ดพันสามร้อยสิบบาทครับ
ปีนี้ก็ไม่ได้ค่อยได้สอนนักเรียนนะ ปีนี้ไม่ค่อยได้สอนพวกนักเรียน นักเรียน ในวัยนี้เป็นวัยที่ล่อแหลมต่ออันตรายมากนะ อ่า มันไม่คิดไม่อ่าน มันไวไป นักเรียน ระยะนี้นะ มีครูบาอาจารย์สอนว่าก็ดีอย่างนี้ฮะ ให้พากันไปปฏิบัติ พระท่านปฏิบัติของท่านมา แทบเป็นแทบตายแทบไม่เห็นท่านไม่เห็นตายนะ ท่านก็เป็นพระมาดีๆมาดีแล้ว ดี การฝึกฝนอบรมตนดี ฝึกตนนั่นแหละ มองข้างนอกมองข้างใน มองเขาแล้วมองเรา อะไรที่เป็น คติดีก็ยึดมาปฏิบัติ อะไรไม่ดีก็ปล่อยให้ผ่านไป เพราะของว่างก็ย่อมมีทั้งของดีของไม่ดี <coughs> ต้องเลือกเท่านั้นแหละ ไม่เลือกไม่ได้ ใจตั้งใจเรียน <coughs> ถ้าอยากได้ชั้นทั้งสูงสูงสูงก็ให้ ตั้งใจเรียนนะ อย่าเตะเตะเร่ร่อน เที่ยวอย่างนั้นไม่ดีนักเรียน อาจจะกลายเป็นนักเลงไป กลับมาถึงบ้านก็ช่วยงานพ่อแม่ อะไรที่ควรจะช่วยได้ก็ช่วยไป ถืองานนั้นเป็นนั้นว่างนะ พอเรื่องเรียนไปแล้วว่างเที่ยวเตะเตะ ไม่ได้มองดูการงานของพ่อแม่ทำแทบล้มแทบตาย เราได้ฝึกเท่านั้นแหละ ฝึกแต่เล็กแต่น้อยไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย พระท่านก็ฝึกของท่านตลอด ไม่ลดละพระที่มุ่งต่ออัตตาเมื่อกี้ไม่ลดละ งามตลอดเวลา แต่ไปพูดว่าโกโลโกโสไม่เอามาพูดแล้ว มีทั้งพระทั้งโยมแล้ว พระดีพระชั่ว ก็แล้วดีดีเพราะการฝึกนะ เพราะการการฝึกการอบรมอย่าให้ไปไปตามใจอย่างเดียว ไม่ดี ให้ฝึกฝนอบรมอยากอยากทำไม่ทำถ้าสิ่งใดไม่ดี อยากไปไม่ไปสิ่งใดไม่ดี อยากก็ให้มันอยากไปแล้วไม่พาทำมันไม่ทำแล้ว แล้วพาทำอ่ะ แล้วจดจำไว้นะลูกหลาน พูดวันนี้ก็พูดยากมากอยาก พูดเหนื่อย ไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวนี้ พูดอะไรก็เสียงไม่ออกออกหู เสียงลั่นหู วิธีนั้นไปพูดบ้างนะ ผมอยู่โรงเรียนให้ตั้งใจแล้วนักเรียนนะ ตั้งใจฝึกฝนอบรมตัวให้ดี ถ้าโตขึ้นมามันเสียใจภายหลังไม่ดี ให้ได้ปลื้มใจไปเรื่อยๆมันดีนะเอาละที่จะให้พอละเรื่อยๆ
พ่อขา คุณธนิตากาญจนวิจิตรถวายประจำเดือนห้าพัน คุณเทียมจันทร์ทำบุญให้บุตรชายคุณการสามพัน สุวิมลอินทพันตีหนึ่งพันผู้ร่วมบุญอีกหนึ่งพันรวมเป็นหนึ่งหมื่นเจ้าค่ะ
เออเอาละ อิชิตังปฏิตังสมหังคิปะเมวะสมิจโต สัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปันนรโสยถาวโชติ ระโสยถาสปีติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสตุภาเตภวัตมัตตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสริจัง พุทธาปจายโนยัตตารโอธรรมาวัฏฏติ อายุวโนสุขังภาลัง ไปละสายละกำลังแปดโมง
ถวายบูชาธรรม ถวายบูชาธรรม ตาเจ้าค่ะ วันนี้ได้ทองคำห้าบาทสิบเก้าสตางค์เจ้าค่ะ
ก็เยอะนะเอา ยาพิราชอะไรผล เขาเข้า เขาเข้าเยอะ
เจ้าค่ะ